สวัสดีครับ ผมเทิดเกียรติงาสีแดงครับ จากบริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรมครับ วันนี้มาส่งกระดาษ IDEA GREEN จำนวน 1,000 ริม ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
บริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรม จำกัด มีความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจสนับสนุนการศึกษาและงานวิชาการในระดับอุดมศึกษา วันนี้ทีมงานของเราได้ดำเนินการจัดส่งกระดาษ A4 แบรนด์ไอเดียจำนวน 1,000 รีม ให้แก่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เราดำเนินตรวจสอบสินค้าอย่างละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อให้การส่งมอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้องและครบถ้วน ด้วยระบบจัดการที่มีมาตรฐานและการประสานงานอย่างมืออาชีพ ลูกค้าทุกท่านจึงมั่นใจในบริการของเราได้เสมอ ความพึงพอใจของท่านคือบริการของเรา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 043-466-000